สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมถุนนะคะท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 10 ถึง 20 ตุลาคม 2568 ช่วงนี้ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะท่านใดที่พื้นฐานดวงดีๆนี่บอกเลยว่า โอ้โหมีข่าวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงิน และการทำบุญให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะรวมไปถึงจะบอกด้วยนะคะว่าท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่ถ้ามีโชคมีลาภโชคลาภของท่านมาจากไหนมีแน่นอนค่ะช่วงนี้มีข่าวดีแน่นอน ในเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งโลจิสติกเป็นเซลล์ในหน้าต่างๆท่านอาจจะมีการติดต่อพบปะลูกค้าบ่อยขึ้น งานบริการพี่วินพี่แท็กซี่ ขนส่งต่างๆก็จะมีลูกค้าเข้ามาจ้างงานท่านเป็นระยะระยะการงานไม่เงียบเหงาแน่นอนค่ะเพราะว่าท่านจะมีงานเพิ่มมากขึ้น มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำรับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่าสายงานราชการนะคะช่วงนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจท่านจะได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่บ่อยขึ้นและที่สำคัญนะคะท่านใดที่เป็นผู้รับเหมาหรือว่าอาจจะทำงานเกี่ยวกับการทุบทำลายต่างๆช่วงนี้ ที่ผ่านมาท่านส่งงานส่งยังไงก็ไม่ได้ตรงนี้เจ้าของงานไม่พอใจไม่เซ็นรับนะคะตรงนี้มีปัญหาแก้แล้วก็ไม่ผ่านแต่ช่วงนี้ล่ะค่ะท่านจะจบจากงานเก่าได้เริ่มทำงานใหม่ปัญหาเก่าๆบางปัญหาจะจบลงจะมีการหันหลังให้กับปัญหาละทีนี้คือปัญหาที่ท่านแบกรับจะหมดไปนะคะ บางท่านก็เริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองบางท่านจะมีการตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่างเรียนรู้อะไรบางอย่างเพื่อเพิ่มศักยภาพ เพิ่ม skill การทำงานของท่านนะครับอาจเป็นการ upskill การทำงานก็เป็นไปได้คือท่านจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้สัมผัสกับงานใหม่ได้เดินทางบ่อยขึ้นได้สัมผัสกับบรรยากาศแปลกใหม่บางท่านนะคะอยู่ๆก็ได้รับมอบหมายให้ออกทำงานนอกสถานที่ทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่ของท่านมันจะมีเรื่องราวที่ท่านคาดไม่ถึงเกี่ยวกับการงานแต่ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะบอกได้เลยว่าถ้าท่านกำลังคาดหวังสิ่งใดหรือว่าลุ้นอะไรอยู่ท่านจะสำเร็จ ถ้าท่านกำลังเจรจาต่อรอง หรือพูดคุยอะไรก็ตามเกี่ยวกับงาน หรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวจะสำเร็จ ท่านใดที่ตกงานรองานว่างงานอยู่ ถ้ามีนัดสัมภาษณ์ในช่วงนี้ มีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำท่านเป็นคนที่วาจาเด่นนะคะ พูดจาเรื่องอะไรก็ตามคนจะเชื่อถือและเชื่อมั่นในตัวท่าน ท่านจะมีวิธีพูดจาโน้มน้าวจิตใจคน คนจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูด บุคลิกท่าทางของท่านจริงจัง และเป็นคนที่บุคลิกดูดีนะคะ คนจะเชื่อถือในตัวท่าน ช่วงนี้ท่านนั้นเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานมากนะคะ ถ้าทำอะไรแล้วท่านจะเต็มที่กับสิ่งนั้นมากๆ แต่ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจร้อนทำอะไรรวดเร็วจนเกินไป อาจจะเป็นเพราะว่างานยุ่งงานเยอะนะคะ งานของท่านนั้นมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ท่านก็เลยรีบทำงานไปหน่อย ระมัดระวังจะทำงานผิดพลาด งานหลุดตกหล่นหรือว่ามีดวงได้ทำงานได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วนะคะ ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตาม อย่าประมาท ให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม ใจเย็น ไม่ต้องใจร้อนทำไปเรื่อยๆงานสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ งานเสร็จทันตรงตามกำหนดเวลาที่ท่านนั้นจะต้องส่งแน่นอนนะคะ มีข่าวดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าบางท่านก็กำลังทดลอง ที่จะรับงานพิเศษนะคะ โอ้ ช่วงนี้การงานถือว่าดี ตั้งใจทำงานให้เต็มที่เถอะค่ะ ปัญหาไม่ต้องกลัว ปัญหาที่เกิดขึ้น มักจะเป็นปัญหาที่ท่านคุ้นชิน ส่งผลให้ท่านนั้นแก้ไขกับปัญหาได้ง่ายนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะ ท่านมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต โดยเฉพาะท่านใดที่กำลังเจรจาต่อรองเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับลูกค้า ซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆ จะสำเร็จ เซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไป ซื้อขายแลกเปลี่ยนรับงานอิสระฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ขาย ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องการค้าการขายส่งผลให้มีรายรับเข้ามา แบบที่ท่านนั้นไม่คิดไม่ฝันคืองานของท่านค่อนข้างที่จะชื่นใจเงินก็เข้ามาดีด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังตั้งใจที่จะเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามจะประสบความสำเร็จขอย้ำช่วงนี้ท่านเป็นคนที่วาจาเด่นออกไปพูดคุยเถอะค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกกังวลใจแค่ท่านซ้อมคำพูดเตรียมตัวให้ดีจะประสบความสำเร็จ คาดหวังเงินจากสิ่งใดจะได้มา มีดวงได้เงินมากกว่า1ช่องทางด้วยบางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษนะคะหรือไม่ก็ได้เงินพิเศษจากงานประจำท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือแม้แต่ท่านใดที่ รับงานอิสระฟรีแลนซ์คือพูดได้ง่ายงานทั่วไป การเงินของท่านจะเข้ามาดีไม่น่าเป็นห่วงนะคะ มีดวงได้สิ่งของราคาแพง มีดวงได้สิ่งของเพิ่มเข้ามาในบ้าน บางท่านนี่ท่านใดที่กำลังตั้งใจเอาไว้ว่าจะยื่นเอกสารขอกู้ซื้อบ้านซื้อรถ รีบดำเนินการนะคะ เพราะท่านจะทำสำเร็จมันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้น 1. ท่านเป็นคนวาจาเด่น 2. เป็นคนที่มีเสน่ห์จะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในวันที่ท่านมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็พอมีลุ้นนะคะ มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นท่านจะต้องดูด้วยว่าที่ผ่านมาการเงินของท่านได้จากการเสี่ยงโชคหรือว่าได้จากงาน ถ้าท่านได้จากส่วนใดส่วนหนึ่งก็ท่านโฟกัสนะตรงนั้น ขยันเต็มที่งานมีเข้ามาก็ทำเต็มที่นะคะ มีจ็อบก็รับ หรืออยากจะพูดคุยของานขอกู้ขอยืมก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อย่าเสี่ยงเยอะอย่าโลภมากก็พอค่ะ นักลงทุนมีโอกาสได้ผลกำไรดีนะคะ ช่วงนี้ถือว่าการเงินเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วล่ะสำหรับท่านใดที่เป็นพนักงานบริษัทและเริ่มวิตกกังวลใจตัวเลข ในบัญชีเริ่มที่จะลดน้อยถอยลงละ ก็เป็นอันว่าท่านมีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นนะคะ แต่จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและรถ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพ ถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของบุตรหลานหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ และที่สำคัญ อาจจะต้อง มีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาด้วยนะ เป็นรายจ่ายที่นานๆจ่ายทีบางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญสร้างกุศลด้วยนะคะ ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน มีโชคมีลาภมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะ บางท่านมาในถ้า เป็นคนที่บุญวาสนาดีๆ ข่าวดีและโชคลาภมาทั้งสองเรื่องทั้งการงานและการเงิน บางท่านได้โชคลาภเรื่องเงินเงินทองทองก็คือว่าการเงินไม่ต้องออกแรงมากอยู่ๆก็ได้มานะคะ ไม่ได้คาดหวังแต่ได้มา คือได้โชคลาภได้ลาภลอยนั่นแหละค่ะ ไม่ได้พูดให้ท่านนั้น ต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ ยังไงเสียก็ขอย้ำดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วยนะคะ เพราะบางท่านพอดูดวงแล้วบอกว่าจะมีโชคโอ้โหทุ่มสุดตัวไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางท่านไม่ได้จากตรงนี้จะไปได้จากคนช่วยเหลือ ได้จากการใช้คำพูด ได้จากการเดินทาง ได้จากงานนั่นล่ะค่ะ ขออวยพรให้ชาว ราศีเมถุนทุกท่านนะคะ เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอย้ำนะคะว่าท่านจะมีโชคมีลาภถ้าท่านตั้งใจหรือว่าคาดหวังอะไรก็ตามทำให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ